สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Chimeraland อีกเช่นเคย ก็คลิปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการอัปเดตใน patch ปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งจะมีเรื่องที่มันอัปเดตเข้ามาเนี่ยอยู่สองเรื่องนะ สำหรับเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการรวมเซิร์ฟนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันมีการรวมเซิร์ฟพ่วงกันสี่เซิร์ฟนะ สำหรับเซิร์ฟที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟหนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็จะพ่วงกับหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม แล้วก็หนึ่งศูนย์สี่ ก็คือสี่เซิร์ฟเนี่ยมันจะรวมเป็นหนึ่ง สามารถมาเล่นด้วยกันได้
Wow.
ส่วนถัดไปเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด พ่วงกันนะ ไปเรื่อยๆเลย ยกเว้นแค่ หนึ่งสองศูนย์ กับ หนึ่งสองหนึ่ง นะ ที่ตอนนี้ยังไม่มีเซิร์ฟพ่วง ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็สามารถดูได้ที่เพจ Chimera เซิร์ฟซีหลักเลยนะ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของดันใหม่ก็คือดันเมดูซ่านั่นเอง ซึ่งจะเป็นป้ายแบบนี้นะ จะเป็นป้ายเมดูซ่า Portrait นั่นเอง ซึ่งก็เพิ่งอัปเดตมาวันนี้ สำหรับป้ายนี้เนี่ยทุกคนต้องไปที่ Spirit Orb ก่อนเลย แล้วก็ไปที่ เมนู Vestige นะ จะมีป้ายใหม่เข้ามาก็ให้เราเรียนก่อน ซึ่งเราต้องใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการเรียนนั่นเอง พอเราเรียนเสร็จเนี่ยจะได้ป้ายมา ก็ เอามาติดตามฝาผนังเลย สำหรับรายละเอียดเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลให้เรานะ ตามข้างล่างเลย สามารถลงได้ สามารถลงได้เพื่อเอาของเนี่ย หนึ่ง สองครั้งนะต่อสัปดาห์ ซึ่งก็จะมี Viper Emblem นั่นเอง ซึ่งเราต้องเก็บ สาม อันนะ เพื่อแลกเป็น White Walker Medusa Recruitment นะ ก็ในรายละเอียดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น Medusa ขั้นม่วงนั่นแหละ ซึ่งมันต่างจาก Medusa ขั้นแดงในร้านค้ายังไง ความต่างของมันก็คือ น่าจะต่างกันที่พวก status นั่นแหละ ขั้นม่วงก็จะปั้นได้น้อยกว่า ส่วนขั้นแดงก็จะปั้นได้เยอะกว่า แต่ในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีระบบที่สามารถข้ามขั้นผู้ช่วยได้นะ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะทำเป็นขั้นแดงได้เช่นกัน ก็อาจจะต้องรอกันหน่อย โอเคก็เดี๋ยวผมพามาลงเลยแล้วกันนะ ซึ่งมันจำกัด พลังในการลงอยู่ที่ หมื่นห้าพัน โอเค สามารถลงได้สี่คนนั่นเอง เริ่มเลย โอเคมาละ
Wow.
สำหรับบอสก็เป็นบอสเวลยี่สิบห้านะ น่าจะตีง่ายอยู่ เปิดสัตว์เลี้ยงผู้ช่วยได้ด้วย โอเคได้มาละ แล้วเราก็ออกเลย ผมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงก่อนนะ โอเคก็สามารถลงได้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวลงกันต่อ โห skill มันก็วงกว้างอยู่เนี่ย มี skill ล้อมด้วย เอ้ย ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามาใช้งานเนี่ยน่าจะดีเลย เฮ้ย ก็ ตัวมันก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนี่ย เมื่อกี้จากที่ดูรายละเอียดของของ skill ของมันนะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าขั้นม่วงที่มันจะได้มาเนี่ย มันจะเหมือนกับขั้นแดงหรือเปล่า ในเรื่องของ skill นะ ขั้นแดงอาจจะมี แต่รายละเอียดผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ตรง remaining reward เนี่ย มันก็เป็นศูนย์แล้ว ก็คือเราลงลงลงต่อไม่ได้นะ ถ้าเกิดลงต่อเนี่ย ของรางวัลของเราก็จะไม่ได้ เดี๋ยวไปดูที่ของก่อน อันนี้ก็เอาไว้แลกกล่องที่ร้านค้านะ ลูกแก้วเมดูซ่า ผมหาก่อน โอเคเจอแล้ว นี่นะครับ ต้องใช้ สาม อันเพื่อแลกเป็นเมดูซ่า ซึ่งตรงท้ายเนี่ยมันก็เขียนไว้แล้วว่าเป็น attendant recruitment นะ ก็คือเป็นผู้ช่วยนั่นเอง โอเคสำหรับการอัปเดตก็มีแค่นี้แหละ ก็ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกัน บ๊ายบายครับ